กรรมและผลของกรรม ถ้ามีความเข้าใจธรรมะถูกต้อง ก็จะมั่นคงในกรรมและผลของกรรมเพิ่มขึ้น และมีความเดือดร้อนใจลดลง จากการสนทนาพื้นฐานพระพิธรรมที่มสภ หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
น่าเสียดายโอกาสนะคะ ถ้าได้ฟังธรรมะก่อน ได้เข้าใจธรรมะแล้ว อะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่หวั่นไหว แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจก็ลองคิดถึงสภาพจิตใจ ซึ่งอาจจะทุกข์มากนะคะ เพราะไม่รู้ แล้วก็กระวนกระวายต่างๆสารพัดอย่าง เพราะฉะนั้นทุกอย่างเนี่ยต้องรู้ว่าขณะนั้นนะคะ เป็นธรรมะที่เป็นกุศลหรือเป็นอกุศล ต้องเป็นไปตามเหตุปัจจัย เพราะฉะนั้นขณะที่คิดดีคิดที่จะช่วยคนอื่น ถ้าไม่ได้ฟังธรรมจะรู้ว่าในขณะนั้นก็กำลังมีความเดือดร้อนใจจะช่วยได้หรือไม่ได้จะทำอย่างนั้นนี้ เหมือนชีวิตประจำวันเนี่ยค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็มีทั้งกุศลและอกุศล แต่ถ้ามีความเข้าใจเพิ่มขึ้นนะคะ อกุศลก็ลดน้อยลง ช่วยทุกอย่างเต็มที่โดยไม่หวั่นไหว ดีกว่าที่จะร้องไห้คร่ำครวญเป็นทุกข์ เพราะว่าไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยทั้งสิ้น ไม่ว่าใครจะเป็นพ่อแม่พี่น้องของคนที่อยู่ในถ้ำหรือนอกถ้ำก็ตาม การร้องไห้คร่ำครวญไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับใครเลยทั้งสิ้น ถ้ามีความเข้าใจอย่างนี้นะคะ อกุศลก็จะเกิดน้อยกว่าเวลาที่ไม่รู้ แต่ห้ามกันไม่ได้เลยค่ะ ไม่ให้อกุศลเกิดนี่ห้ามไม่ได้ แม้แต่เดี๋ยวนี้อกุศลก็ยังเกิดได้ เพราะฉะนั้นพระธรรมเท่านั้น ซึ่งน่าอัศจรรย์ เมื่อมีความเข้าใจที่ถูกต้อง ปัญญาที่มีความเห็นที่ถูกต้องนะคะ ก็จะทำให้ไม่หวั่นไหว เรียกว่าหวั่นไหวน้อยลงไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น และทำสิ่งที่ถูกต้อง
อาจารย์ดิฉันก็ได้เห็นภาพของเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นทหารหรือว่าหน่วยกู้ภัยหรือว่าเจ้าหน้าที่ทุกคนและแม้แต่สุนัขเหนื่อยกันมากเลยท่านอาจารย์เขาจะนอนกันที่นอนที่พื้นนะคะท่านอาจารย์ทั้งสุนัขก็นอนด้วยกันหมดเลยค่ะ
ค่ะ ธรรมะหมดเลยใช่ไหมคะ มีวิบาก แล้วก็มีกุศลและอกุศล แล้วก็วิบากตลอดเวลา
ก็อนุโมทนากับทุกท่านค่ะท่านอาจารย์เพราะว่าเขาทำกุศลกรรมที่จะช่วยชีวิต
ค่ะ ค่ะ แต่ขออย่าได้ดีเพียงชั่วคราว จะต้องรู้ว่าควรจะดีต่อไปและตลอดไป เพราะว่าเหตุดีเท่านั้นแหละที่จะทำให้ผลที่ดีเกิดขึ้น ไม่ต้องเข้าไปติดในถ้ำ ไม่ต้องได้รับผลร้าย เราเพียงคิดว่าเป็นถ้ำ แต่เห็นเป็นเห็น ได้ยินเป็นได้ยิน จำเป็นจำ เพราะฉะนั้นถ้ามีความเข้าใจจริงๆนะคะ ก็สามารถที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่เพียงเกิดขึ้นและดับไปได้ ไม่ว่าจะอยู่ในที่ใด อาจจะอยู่ในถ้ำนั้น หรือว่าอาจจะอยู่กลางป่าถูกเสือกัดหรือไร เพราะฉะนั้นพระธรรมนะคะ อานุภาพธรรมเตชะ เหมือนปาฏิหาริย์ที่น่าอัศจรรย์ ที่ทำให้สิ่งซึ่งไม่เคยคิดไม่เคยเข้าใจมาก่อน สามารถที่จะเกิดขึ้นได้ตามเหตุตามปัจจัย เพราะฉะนั้นต้องเป็นผู้ที่มั่นคงในคำของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าไม่มีเรา แต่เป็นธรรมะทั้งหมด
ท่านอาจารย์บอกว่าถ้าเข้าใจธรรมะหรือว่าเข้าใจเรื่องกรรมและผลของกรรมเนี่ยนะคะ ความหวั่นไหวจะน้อยลง แต่ต้องเข้าใจระดับไหนคะท่านอาจารย์ถึงจะไม่หวั่นไหว
บุคคลนั้นรู้เอง
ถึงแม้จะเข้าใจแล้วเนี่ยเวลาเจอสถานการณ์เนี่ยนะคะ จะหวั่นไหวหรือไม่หวั่นไหวก็เป็นไปตามเหตุปัจจัย
ค่ะเพราะฉะนั้นต้องรู้นะ แค่เห็นดอกไม้ก็หวั่นไหวแล้ว นั่นคือปัญญา เพราะฉะนั้นรู้เอง
คงห้ามไม่ได้นะคะ ถ้าเป็นญาติสนิทอะไรเงี้ยก็หวั่นไหวเป็นธรรมดา
เป็นธรรมดา ธรรมะคือธรรมดา เมื่อมีสิ่งที่ไม่ดีกระทบตาหูจมูกลิ้นกาย จะให้ใจเป็นสุขหรือ
ค่ะ ถึงแม้หวั่นไหวไปแล้ว แต่ความเข้าใจธรรมะก็ สามารถที่จะเกิดได้ว่าเป็นสภาพธรรมะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นก็ทำสิ่งที่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง โดยการคิดว่าสามารถที่จะทำดีที่สุด ช่วยคนอื่นให้พ้นจากทุกข์ร้อนได้ ไม่ว่าจะทุกข์ร้อนเรื่องอะไร แต่ไม่หวั่นไหว แล้วแต่อะไรจะเกิดขึ้นไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครทั้งสิ้น